ฮัลโหล
สวัสดีครับคุณหนุ่มครับ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับพี่เจครับ
อ่ะต้อนรับคุณหนุ่มเข้าสู่ขย่มขวัญคืนสยอง
เอ่อ สวัสดีทีมงานนะครับ แล้วก็ท่านผู้ฟังทุกคนนะครับ
อ่าน้องจิน้องจิแอดมินแอดมิน
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
อืม
ครับผม
อ่าเป็นไงคุณหนุ่มนั่งฟังอยู่หรือเปล่าหรือว่าเล่นกีตาร์รออยู่
ก็ ไม่ไม่ครับ <laughs> นั่งฟังอากง อากงสอง
เออ
สองท่านอยู่ครับ
อ่าอ่าอ่าคุณ
ครับผมดังนั้นก็ผมก็เล่าเลยดีกว่าแล้วกัน เพราะว่า
ง่วงนอนแล้วใช่ไหม
คนต่อไปก็จะได้ไม่ต้องรอนาน
อ๋อไม่ไม่อ่ะมาว่ามาคนต่อไปนี่คุณมะปราง คุณคุณหนุ่มได้ดู Sixth Sense เทป ผีกลางกรุงไหม คุณหนุ่มบอกว่าอ๋อ
ไม่ไม่มั่นใจครับคือมันด
ผมไม่ได้ดูรายูการ The Sixth Sense มานานแล้วครับ
ไม่ใช่ครับ ผมดูแล้วผมก็หลับด้วยอย่างเงี้ยครับ
เอ่อจริงๆเทปเทปนี้ถูกปิดไปครับเนื่องจากว่า ผู้ใหญ่ของตึกเขาบอกว่าปิดเหอะปิดเหอะเดี๋ยวคนจำได้ว่าตึกไหนอะไรอย่างนี้ก็เลยต้องปิดไปเขาขอความร่วมมือเออเอาอย่างนี้ละกันเทปเทปนี้
อืมครับผม
อ่ะมาว่ามาเลยครับ
อ่าอย่างนั้นก็เรื่องของผมนะครับ ก็ ให้ เอ่อผู้ฟังก็ฟังถือว่าเป็นนิทานหรือว่าเรื่องอะไร สนุกสนุกไปก็ได้นะครับ
ครับผม
ว่าแต่มันคือเรื่องจริงของผม แต่ทุกคนจะฟังเป็นเรื่องเล่าเรื่องนิทานก็ได้นะครับ เรื่องของผมคือเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงเข้าพรรษาครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงเข้าพรรษาผมก็เลยหยิบเอาเรื่อง
อืม
ที่ผมบวชในช่วงเข้าพรรษามาเล่าแล้วกันนะครับ
อ่าอันนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนพรรษาพรรษาปีไหน
คือ อืมเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วครับ
โอ้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วบวชในพรรษาเลยเหรอ
ใช่ครับ ก็ไม่ไม่ครับ ก็คือบวช บวชก่อนเข้าพรรษาครับ
บวชก็ก่อนเข้าพรรษาแล้วก็อยู่ยาวไปถึงจบพรรษาเลยโอ้สุดยอด
ใช่ครับ ใช่ครับจนรับกฐินอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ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 
ประมาณนี้ครับ
ครับผมมาว่ามา
ก็คือ ความคิดของผมก็คือหมายความว่าบวชสามเดือนนะครับสำหรับผมอ่ะมันเหมือนสามปีครับ
อืม อุ้ยทำไมคิดงั้น
เพราะว่า ใน คือเหมือนเราถูกบังคับอะครับว่ามันจำกัดพื้นที่ใช่ไหมครับ การที่เรา
อืม
ถูกบังคับในการจำกัดพื้นที่มันเหมือน มันเหมือน เออยังไงดีครับผมจะตอบยังไงดีอะ มันก็เหมือนการถูกกักขังนะครับ ประมาณเนี้ยครับ
อืม
แล้วก็เราก็ต้องอยู่ในกฎระเบียบที่เขาให้ไว้ใช่ไหมครับ อ่า แล้วคราวนี้ตอนช่วงที่ผมบวชเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ผมภาวนาครับ ทุกวันก็คือว่าขอให้ผมอย่าได้เจองานศพเลย
อืม
คือผมไม่อยากไปงานศพงานไหนก็ช่างครับ
อืมไม่ไม่อยากรับกิจนิมนต์งานศพอืม
ผมก็เลยภาวนาอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้ววันหนึ่งผมกำลังกวาดใบไม้อยู่ก็มีหลวงพี่มาบอกว่า
อืม
เออหลวงพี่หลวงพี่หนุ่มวันนี้ไปรับงานนะที่เอ่อทำบุญหาญาติผมก็อ้าวทำบุญหาญาติคืออะไรครับ
อืม
เขาก็บอกว่าเออก็เหมือนแบบเขาญาติเขาเสียไปนานแล้วแล้วเขาก็วันนี้เขาทำบุญหาญาติเขาอะไรประมาณนี้ครับทำบุญร้อยวันประมาณเนี้ย
อ่า อ่าฮะ เดี๋ยวนะทำบุญหาญาติเนี่ยคือเป็นการเรียกดวงวิญญาณป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
อ่า ผมก็เลย อืมเขาก็จะเหมือนทำบุญร้อยวันนะครับ
อ่าฮะอ่าฮะเขาเรียกทำบุญหาญาติใช่ไหม
เอ่อแถวแถวนครพนมเขาเรียกว่าทำบุญหาญาติครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
อืมอืมอืม ครับ
แต่ว่าแถวบ้านผมก็เรียกทำบุญร้อยวันนะครับ
อืม
อ่า แล้วคราวนี้ผมก็เลยพอตอนหกโมงหกโมงเย็นเราก็เลยนั่งรถไปคือ เอ่อตรงที่มีทำบุญเนี่ยครับ มันไม่ใช่เป็นในงานในหมู่บ้านนะครับ มันคือหมู่บ้านถัดไป ซึ่งผมก็จำไม่ได้หรอกครับว่ามันชื่อหมู่บ้านอะไรเพราะมันห่างจากหมู่บ้านผมประมาณสักสิบโล
ครับ
ผมก็เองระหว่างที่ผมนั่งรถไปคือผมได้นั่งท้ายกระบะครับ
อืม
ผมจะนั่งท้ายกระบะอยู่กับเณรองค์หนึ่งที่ผมเคยเล่าเมื่อเทปที่แล้วครับ ส่วนหลวงพี่กับหลวงตาก็จะนั่งอยู่ข้างใน
อืม
ซึ่งที่ผมบอกว่ามีเณรไปด้วยเพราะว่า เออเจ้าวาดเนี่ยท่านป่วยเป็นอาพาธนะครับท่านก็เลยออกไปกิจรับกิจนิมนต์ไม่ได้อย่างเงี้ยคราวนี้
ครับ อืม
เมื่อโยมเขาเอารถมารับมันเป็นรถกระบะครับ
อืม
เขาก็เลยผมก็ต้องนั่งอยู่ข้างนอกกับเณรนั่งกระบะท้ายไป ระหว่างที่เรานั่งไปครับ
ครับ
มันต้องผ่านหนองน้ำครับ
อืม
ซึ่งถ้าบอกที่หนองน้ำเนี่ยคนจะรู้จักเลยที่นครพนมแต่ผมจะไม่เอ่ยชื่อแล้วเพราะมันใกล้กับวัดที่ผมอยู่เกินประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ปรากฏระหว่างที่ผมนั่งไป ผมก็เลยมองคือเราหันหลังจาก เอ่อหันหันหน้าไปข้างหลังนะครับ แล้วหันหลังติดติดกระจกนะครับ
อืม อืม
แล้วคราวนี้ผมก็เลยมองไปเห็นเหมือนคือเวลาหกโมงกว่าเนี่ย มันจะมืดนะครับ มันจะออก มันยังไม่มืดสนิทนะครับ มัน
ครับ มันจะมีแสงโพล้เพล้โพล้เพล้อยู่
ครึ้มครึ้มมืดมืดหน่อยอะไรเงี้ย อ่าใช่ครับ
อ่า
ผมก็เลยมองไปเห็นคนสองคนนะครับ ยืนอยู่ตรงดงหญ้าครับ ที่มันมีความสูงระดับประมาณหน้าอกอะครับ
อืม
คือผมพูดให้เห็นภาพว่ามันสูงประมาณนี้ แต่ว่าเรามองไม่ชัดว่า
ครับ อ่า
คือใครเงี้ยเขาก็เหมือนมองมาที่ผม
อ่า
แต่ผมก็ไม่สนใจนะครับ อาจจะคิดว่าเป็นชาวบ้านก็ได้เงี้ย
อืม อืม
แล้วนี้พอ เอ่อสวดอะไรเสร็จปุ๊บขากลับมา ผมก็ยังได้นั่งที่เดิมนะครับ แล้วผมก็เลย
ครับ
เอ่อระหว่างที่เรากำลังวิ่งผ่านมา ผมก็จำได้ ผมก็เลยเอาหางตาครับมองไปสิ่งที่เราเห็นคือมันเป็น เอ่อผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ แต่งชุดไทยครับ
อืม
ผู้ชายนี้ใส่ชฎานะครับ
ครับ
เอ่อชุดสีแดงผู้หญิงใส่ชฎาเหมือนกันครับ แต่ชุดสีทอง
อืม
คือพอที่ผมเห็นอย่างนั้น เพราะว่าตอนที่เรากลับมาประมาณทุ่มหรือสองทุ่มเนี่ยครับ แล้วมันเป็นพระจันทร์เดือนหงายครับ
อือหือ อือหือ
มันก็เลยทำให้เรามองเห็นภาพนั้นนะครับ แล้วพอเราผ่านไปปุ๊บความคิดมันมันมาเร็วครับ แล้ว สิ่งที่เราเห็นตอนนั้นนะครับมันก็เลยทำให้เรามองเห็นลักษณะของเขาแต่สายตาของเขาอะยังมองมาที่ผมครับ
อืม
ผมก็เลยก้มหน้าก้มตาเองเขาถามหลวงพี่เป็นไรหลวงพี่เป็นผมก็ไม่พูดอะไรเพราะผมคือเขาบอกว่าเจออะไรห้ามทักเงี้ยครับคือคนเฒ่าคนแก่เขาบอกผมประมาณนี้ผมก็จะจำคำนี้ไว้
อืม ๆ อือฮึ
คราวนี้กลับมาถึงวัดผมก็เลยเออผมก็เลยนอนแล้วผมก็เลยฝันฝันว่าเออคนคนเนี้ยครับที่ผมเจอเนี่ยเขาบอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกเขาว่าให้ช่วยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออเขาอยู่ตรงเนี้ยครับเขาไม่ได้กินอะไรมานานมากครับนานจริงๆผมก็บอกว่าแล้วผมทำยังไงเขาก็บอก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 สิ่งว่าเอออยากทานอาหารอย่างนู้นอย่างนี้ครับแล้วก็ให้ไปทำความสะอาดอยู่ตรงนี้แล้วเอาอาหารให้เขาหน่อยได้ไหมเขาไม่ได้กินมานานแล้วเพราะว่าที่ตรงนี้แต่ก่อนมันน่าจะเคยเป็นร้านอาหารนะครับ
อืม อืม อืม
แต่ตอนนั้นเราจะไม่รู้ว่าเป็นร้านอาหารนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นดงหญ้าแล้วมันดูไม่ออกครับ
ครับ
มันเป็นร้านอาหารที่อยู่ข้างในหรือเข้าไปอีกในป่าครับ
อืม
ประมาณนี้มันร้างไปประมาณสิบกว่าปีครับร้านอาหารเนี่ยเขาเขาว่านะครับแล้วคราวนี้ผมก็เลยว่าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะบอกโยมให้พรุ่งนี้แล้วกันแต่ถ้าผมจะบอกอะไรสักอย่างเนี่ยขอให้โชคโยมที่ผมบอกได้ไหม
อืม
อะไรประมาณนี้ครับคือผมบอกว่าถ้าคุณอยากให้ใครสักคนหนึ่งช่วยคุณก็ช่วยเขาก่อนได้ไหมอย่างเงี้ยเออคราวนี้ผมก็เลยตื่นเช้ามาผมก็เลยเรียกโยมเล่าให้โยมที่เอาอาหารมาวัดนะครับฟังแต่ว่าผมก็เลือกแค่สองคนแล้วครับเป็นคนแก่คนหนึ่งแล้วก็คนที่อายุประมาณสี่สิบคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ประมาณหกสิบอะครับ
อืม
ผมก็เรียกเข้ามาที่กุฏิแล้วผมก็เล่าเรื่องราวให้เขาฟังผมบอกว่าผมจะให้โชคแต่ว่าคุณต้องไปที่ตรงนี้ผมหน่อยว่ามันมีจริงไหมอย่างเงี้ยครับแต่ถ้ามันมีจริงคุณเอาซองของผมแล้วไปซื้ออาหารแล้วผมก็บอกอาหารที่ผมให้ซื้อครับมันก็มีหลายอย่างครับทั้งอาหารไทยแล้วก็เออมันก็หลายอย่างผมก็จำไม่ค่อยได้ว่ามันคืออะไรครับแล้ววันนี้เขาก็บอกว่าแล้วเอ่อโยมเขาจะเรียกผมว่าครูบาน้อยครับผมบอกว่าแล้วครูบาน้อยจะไปทำไงบ้างไปทำความสะอาดแล้วก็ไปจุดธูปบอกเขาเอาอาหารน่ะไปทำให้เขา
อืม ครับ อืมๆ
แล้วก็กลับมาหาผมแล้วผมจะให้สิ่งที่โยมอยากได้
อือฮึ
ผมก็พูดคำนี้ครับแต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าผมจะให้หวยแต่โยมด้วยความเขาศรัทธาเราแล้วครับเขาก็เลยไปเมื่อสองชั่วโมงกลับมาเขาก็บอกว่าเขาเขาก็บอกว่ามันมีจริงๆมันเป็นศาลพระภูมิครับ
อือฮึ อือๆ ๆ ๆ อืม
มีสีแดงกับสีเหลืองตั้งอยู่ด้วยกันแต่ว่ามันรกมากแต่มันอยู่ข้างในเลยนะ
อืม
ต้องแหวกหญ้าเข้าไปถึงจะเจอเขาบอกเงี้ย
อือฮึ
ทำไมครูบาถึงเห็นผมก็บอกว่า <gasps> ผมก็ไม่ได้เห็นหรอกครับแต่ว่าผมก็บอกว่าผมเห็นคนยืนอยู่ข้างหน้าปากทางเฉยๆแต่ตรงที่ผมพูดเนี่ยมันไม่มีถนนเดินเข้านะครับ
อือ ๆๆ ครับ
เพราะว่าหญ้ามันรกเกินไปมันมองไม่เห็นอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วทีนี้พอผมก็บอกโยมแล้วผมก็เขียนหวยให้โยมไปใช่ไหมครับอันนี้เอ่อพอตกตอนเย็นผมก็ต้องไปงานศพ ซึ่งงานศพเนี่ยเป็นงานศพของเด็กวัยรุ่นเพิ่งเกิดอุบัติเหตุน่าจะเรียนเทคนิคนะครับ
อือฮึ
อยู่ที่นครพนมแล้วเขาก็เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
แล้วคราวนี้ก็เอ่อเมื่อเกิดอุบัติเหตุตายโหงใช่ไหมครับการที่ตายโหงเนี่ยเขาจะไม่เอาศพไว้ที่บ้านแต่ผมก็ไม่รู้นะที่อื่นเป็นหรือเปล่าแต่ว่าแถวภาคอีสานเนี่ยเมื่อตายโหงเขาจะเอาศพไว้ที่วัดนะครับ
อืม ครับ
แล้ววัดเนี้ยก็ก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเหมือนกันซึ่งผมก็ไม่รู้จักว่าชื่ออะไรถึงให้ผมนั่งคิดผมก็ยังจำชื่อวัดไม่ได้ครับว่าหมู่บ้านนี้ชื่อหมู่บ้านอะไร
อือฮึๆ
คราวนี้เขาก็มานิมนต์ไปอีกเราก็ไปแล้วผมก็ได้นั่ง step เดิมเลยนั่งไปปุ๊บผมก็คิดใจโอ้สาธุอย่าเจอเลยอย่าเจอเลยผมขอบอกว่าอย่าเจอเลยผมนี่ภาวนาแล้วทำไมหวยมันต้องมาออกที่ผมวันนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
ผมอุตส่าห์แบบไม่อยากไปงานศพเนี่ยแล้วคราวนี้ผมก็ไปพอผมไปงานศพปุ๊บเอ่อระหว่างที่สวดศพกันเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็รอรถนะครับรอรถที่จะมารับที่ที่จะมารับกลับวัดนะครับเพราะว่าเขาไปส่งแขกบางส่วนอยู่
อืม อา ครับ
ผมก็รอปุ๊บคราวนี้ด้วยความว่าเราเอ่อดื่มน้ำไปเยอะครับเราก็เลยอยากเข้าห้องน้ำเราก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วหลวงพี่เขาก็คุยกันกับพวกโยมที่อยู่ตรงนั้นอยู่ครับผมก็ไปเข้าห้องน้ำก็เลยเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขายืนอยู่ข้างห้องน้ำแต่ว่าตัวเขาดำครับผมมองไม่เห็นเพราะว่าผมมองไม่เห็นว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง
อือฮึ
แต่เขาก็มองแล้วก็มองมาที่ผมนะครับแต่ว่าแสงสว่างมันมันไม่ถึงตัวเขามันก็เลยเห็นแค่เป็นเงาของคนคนหนึ่ง
อืม
ยืนอยู่ข้างน้ำผมก็เลยก็เลยตอนนั้นน่ะฝนมันเอ่อโปรยปลายด้วยครับผมก็เลยถือร่มไปบอกโยมฝากร่มด้วยนะผมเอาเข้าห้องน้ำเสร็จผมก็ออกมาเขาก็ยังอยู่อะครับผมก็เลยว่าโยมไม่เข้าไปพักข้างในเหรออะไรเงี้ย
อืม ครับ
หรืออาจจะคิดว่าเขาอาจมาดูดบุหรี่ก็ได้ครับเราก็คิดในแง่ดีไว้ก่อนนี้ครับทีนี้เราก็กลับเข้ามาปุ๊บคราวนี้พอผมมาถึงที่ศาลาที่เขาสวดศพอะครับซึ่งรถก็ยังไม่มาครับฝนมันก็ตกอยู่ผมก็เลยเห็นยายแก่ๆครับคนแก่ที่มาวัดอะก็นั่งเคี้ยวหมากกินหมากผมด้วยความแบบผมมองปุ๊บอยู่ๆน้ำลายผมมันก็จี๊ดเหมือนจะกินของเปรี้ยวครับผมแบบแล้วผมก็กำมือกำขาไว้ครับบีบขาไว้สั่นว่าอย่าอย่านะอย่าอย่าทำอะไรแปลกๆนะผมขออะไรผมบอกเงี้ยผมก็พูดในใจนะครับหลวงพี่เขาก็เลยมองหน้าผมเขาเลยบอกว่าอยากเหรอผมก็มองแกผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับหลวงพี่เขาก็เลยบอกว่าโยมโยมเขาก็บอกคนแก่ครับช่วยทำขมากให้หลวงพี่เขาหน่อย
อืม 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 อืม
หลวงพี่ใจผมก็แอบด่าหลวงพี่ในใจครับหลวงพี่นี่เป็นญาติผมเองนะครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเพราะว่า
แอบด่าหลวงพี่ในใจอืม
ใช่ครับคือมันคือที่ผมพูดคำนี้ว่ามันคือความรู้สึกของเราจริงๆในตอนนั้นนะครับผมคงไม่ได้มาเสแสร้งที่จะเอ่อพูดให้มันดูเพราะแต่มันคือความรู้สึกของเราจริงๆว่า
อือ ๆ ๆๆ อืม
เราก็แอบด่าญาติเราครับว่า
ครับ อืม
อะไรวะ เอ่อจะให้เราทำอะไรแปลกๆหรือเปล่าเนี่ยผมก็ยิ่งอายคนด้วยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
โยมเขาทำให้แต่ก็บอกว่าไม่เอาเอ่อ กาบของ ของหมากนะ
อืม
เอาแต่หมากอ่อนๆแล้วก็พลูแล้วก็ปูนอะไรมันมาผมเขาก็ทำให้ผมสามสามม้วนนะครับ
อืม
สามคำมั้งครับผมไม่แน่ใจผมก็ ผมก็มองหลวงพี่เลยผมก็หยิบเอาขอโทษนะครับโยมผมก็เลยเอามาปุ๊บแล้วผมก็กินปุ๊บ มันก็รู้สึกอยากกินนะครับแต่เราไม่ได้อยากกินนะครับที่เข้าใจความหมายที่ผมอธิบายนะครับ
อืม ครับ
ที่เหมือนบอกว่ามีความรู้สึกอยากกินแต่เราไม่ได้อยากกินนะครับ
อืม ๆ ๆ
ผมก็อ่ะผมก็กินไปกินเสร็จปุ๊บคราวนี้น้ำลายที่มันพุ่งอยู่ อยู่ข้างในมันก็เริ่มเออค่อยชั่วพอกินไปปุ๊บ คราวนี้ผมก็เลย กลืนผมไม่ได้คายทิ้งโยมเขาเอากระถ่วนมาให้ผมก็ไม่คายทิ้งอ่ะผมก็กลืนเสร็จผมก็บอกว่าผมขอเข้าห้องน้ำอีกหน่อยผมปวดเยี่ยวอีกแล้วผมก็เลยเดินไปเข้าห้องน้ำคราวนี้ผมเดินไปปุ๊บ เออบริเวณวัดนะครับมันมีแต่ สายตามองมาที่ผมนะครับ
อืม
แล้วก็ทุกสายตาที่มองมามีกระทั่ง แบบ เอ่อคนสภาพดีๆกับสภาพไม่ดีครับก็พูดง่ายก็เหมือนผีครับ ยืนมองผมเต็มไปหมดเลยผมก็ โอ้ผมก็พุทโธพุทโธพุทโธผมก็เดินเข้าห้องน้ำแล้วออกมาก็พุทโธพุทโธรีบกลับมาแล้วนี้ เอ่อ ผมก็ถามว่าหลวงพี่จะได้กลับหรือยังเนี่ยถ้ากลับครั้งนี้ขอนั่งข้างในได้ไหมครับแกบอกแกก็บอกว่าเอ้าทำไมจะนั่งข้างในแล้วหลวงตาเขาจะนั่งตรงไหนผมก็บอก โอ้ผมก็บอกว่าไม่น่าเป็นพระใหม่เลยผมก็พูดในใจนะครับผมก็เลย
<chuckles> เออ ๆ ๆ ๆ
อ่าผมก็เลย นั่งรถกลับระหว่างกลับเนี่ยสองข้างทางก็ยังมีคนยืนมองเราครับ
อืม
ยืนเฉยๆนะครับแต่เราไม่เห็นหน้าของเขาตอนเนี้ย
ก็คือคนเดิมเปล่าจุดเดิมไหม?
ผมตอบไม่ได้ครับเพราะว่า
อืม
มันเหมือนกับว่ามีคนอยาก อยากจะสื่อกับเราครับแต่เราตอบไม่ได้ใช่ครับแต่เขายืนอยู่อ่ะเหมือนหน้าผมเจอคนเนี้ย
อยากจะสื่อสารอืม อืมๆ อืม
เจอผู้ชายยืนตรงเนี้ย พอเลยมาอีกผมก็เจอคนเดิมยืนต่อมาก็เป็นผู้หญิงเงี้ยครับ
อือฮึ
แต่ทุกคนจะยืนดูผมเฉยๆนะครับจนกระทั่งมาถึงวัดคราวนี้ผมกลับเข้ามาในวัดปุ๊บ
ครับ
ผมก็เลย บอกเนนว่าเออก็เนนวันนี้เนนยังได้นอนที่กุฏิผมใช่ไหมครับผมก็
อืม
พอมานอนปุ๊บผมก็เลย เอ่อการจะปิดประตูนอนนะครับแล้วคราวนี้หน้าต่างผมก็เปิดอยู่ผมก็เลย นอนลงผมอาจจะนอนบนเตียงแต่เนนจะนอนบนพื้น
อืม
แล้วปรากฏว่ามันมีลมพัดมาแล้วมันมีเสียง เหมือนลูกมะพร้าวครับตกอยู่เลยจากกุฏิผมไป
ครับ อืม
ไม่ไกลมากครับ ก็เพราะว่าพื้นกุฏิผมเนี่ยเป็นพื้นดินนะครับ
อืม
ผสมกับหินนะครับ
อืม
มันก็ตกมาปุ๊บผมก็อ้าวเนนมะพร้าวตกผมก็เลยบอกเนนอย่างเงี้ยครับ
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาให้โยมโยมคนไหนมาแต่เช้าก็ให้โยมคนนั้นแหละผมก็พูดคำนี้ใช่ไหมครับ
ได้กินมะพร้าวแล้ว อืม
เนนอ่าผมเนนก็บอกว่าหลวงพี่หลวงพี่ หลวงพี่จำอะไรผิดหรือเปล่า ข้างกุฏิหลวงพี่ไม่มีต้นมะพร้าวนะ
อืมอ้าว
มันมีแต่ต้นยางครับ คือกุฏิผมอ่ะมันไม่มีต้นมะพร้าว
อ้าวแล้วอะไรตกล่ะ คราวนี้ อืม
ผมก็เลยแบบแอบแอบโผล่ขึ้นมาดูตรงหน้าต่างครับว่าอะไรตกวะอะไรเงี้ย
อืม
มันมีเงาดำนะครับกำลังเดินมาจากจุดที่เราได้ยินเสียงนะครับ
เหรอ
แล้วคราวนี้เขาก็มาหยุดยืนอยู่ตรงต้นไม้ต้นหนึ่ง
อืม
ซึ่งตรงนั้นก็ไม่มีต้นมะพร้าวจริงๆครับหลังจากต้นนั้นไปก็จะเป็นพวกผ้าที่เก็บกระดูกครับ
ๆครับ อือๆๆ
ข้างกำแพงมันไม่มีต้นมะพร้าวจริงๆผมก็ผมก็ลืมเอ้าผมก็เลย
ๆ
เอ่อลุกลุกขึ้นเพื่อจะปิดปิดหน้าต่างครับผมเลยบอกว่าอยากบอกอะไรกูอ่ะให้บอกกูในฝันแล้วผมก็รีบปิดประตูครับคือผมจะชอบพูดประโยคนี้ครับว่าคือผมจะสื่อกับคนตายก็ผมจะพูดประโยคนี้ครับแล้วผมก็นอนผมก็เลยฝันเห็นเอ่อผู้ชายแบบแขนขาหักนะครับ
อืมๆ อืม อะฮะ
เขามายืนเหมือนต้องการให้เราช่วยครับผมก็คุยไม่รู้เรื่องครับเพราะว่าเนนเขานอนกรนนะครับแล้วผมก็สะดุ้งตื่นทุกครั้งที่เราได้ยินเสียงเนี้ยมันก็เลยไม่รู้เรื่องพอตื่นเช้ามาผมก็ทำกิจของผมปกติทุกอย่างแล้วผมก็บอกโยมว่าผมไม่อยากไปงานศพวันนี้จะต้องเผาอะครับแล้ววันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ผมก็ไม่ไปฉันข้าวอยู่แล้ว
อืม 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 ครับ
คือวันอาทิตย์เนี่ยผมจะไม่ฉันเนื้อสัตว์เลยก็คือจะฉันก็ได้ไม่ฉันก็ได้แต่ถ้าฉันก็จะเป็นข้าวเหนียวกับกล้วยหนึ่งลูกอย่างเงี้ยครับผมก็เลยจะฉันก็ได้ไม่ฉันก็ได้อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
แล้วคราวนี้ผมก็ต้องไปงานศพตอนเที่ยงตอนเที่ยงผมไปผมก็ไม่ได้ฉันแต่คนอื่นเขาก็ฉันกันพอสวดอะไรเสร็จแล้วปุ๊บ
อืม
เอ่อก็ถึงพิธีเผาแล้วคราวนี้ตรงที่เผาอ่ะมันจะเป็นเผาแบบกองฟอนนะครับที่เจรู้จักไหมครับ
อา รู้จัก ๆๆเผาสด
อ่าที่ที่มันไม่ใช่เมนเผาศพ
อืม อืม
อ่ามันเอาไม้มาวางผมก็เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นแบบจริงๆอย่างเงี้ยเคยเห็นเป็นในหนังนะครับ
ครับ
ผมก็พูดประมาณเนี้ย
อืม
แล้วคราวนี้หลวงพี่เขาก็บอกว่าอ่ะไปหลวงพี่จะพาไปดูเอ่อให้ไปอะไรปลงสังขารอะไรประมาณนี้ครับตอนที่เขาเผาศพอะครับ
ครับ อา
ผมก็ไปเยี่ยมดูก็เราก็เลยแกก็บอกเนี่ยดูตายไปก็เป็นอย่างนี้แหละเขาก็พูดล่ายาวผมก็โอ๊ยผมบอกว่ามันใช่เวลาไหมแดดก็ร้อนอะไรเงี้ยผมก็ต้องเดินตามแกครับด้วยความว่าแกเป็นพระผู้ใหญ่ด้วยแล้วก็เป็นญาติเราด้วยอย่างเงี้ย
อืม อือๆ ๆ อืม อืม ครับ
ก็ต้องฟังเขาหน่อยคราวนี้ผมก็เลยพูดเล่นๆใช่ไหมครับว่ากลิ่นเนี่ยยังกับโหย่างหมูเลยนะย่างเนื้ออะไรประมาณเนี้ยครับคือศพที่ถูกไฟเผาอะครับ
อืม ๆๆเผา มันหอม
มันจะกลิ่นอ่ามันจะประมาณเหมือนเนื้อย่างนะครับ
อืม
ผมก็พูดพูดไปเรื่อยครับพูดไปแบบเออพูดขำๆมาไม่ได้คิดนะครับ
อืม
แล้วมันก็ได้ยินเสียงปั้งผมก็ตกใจมันเป็นลูกกระตาครับที่มันโดนไฟแล้วมันแตกนะครับ
อืม แตกอื้อฮือ
แล้วผมก็เลยบอกใช่ผมก็บอกอุ้ยคราวนี้ผมพูดเล่นไปปุ๊บอ้าวหลวงพี่ก็ยังเอ่อพูดเอ่อติดตลกมากับผมด้วยเออถ้าพรุ่งนี้โยมเขามีส้มตำแล้วถวายหมูหมูย่างก็คงจะดีนะเขาก็พูดคำนี้ผมก็เลยหัวเราะแล้วก็เลยกลับกันคราวนี้
อืม อืม
พอกลับมาปุ๊บ ก็มาถึงเวลากลางคืนแล้วกันนะครับพอตกกลางคืนอ่ะเอ่อเณรเขาก็ไปส่งน้ำเขากลับมามานอนที่กุฏิผม
อืม
ระหว่างที่ผมก็คุยกับเณรอยู่ครับคราวนี้ผมก็เลยเปิดหน้าต่างไปมันก็เอออากาศมันนี่ดีนะ
อืม
ประมาณนี้ครับสักพักหนึ่งผมบอกอุ้ยกลิ่นอะไรวะ
อืม
ผมก็พูดประมาณนี้ผมก็พูดอย่างนี้นะครับตอนเป็นพระผมก็ไม่ได้แบบเอออยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะครับพอที่จะบอกเออกลิ่นอะไรหอมเชิญชวนอะไรประมาณนี้ผมก็เลยบอกว่า
อาๆก็ไม่ได้ ก็เป็นก็เป็นมนุษย์ปกตินี่แหละ
กลิ่นอะไรไม่รู้
อืม
ใช่ครับ
อืม
ประมาณนี้ผมก็พูดแบบกับเณรนะครับก็ไม่มีโยมอยู่ผมบอกเฮ้ยนี่เณรกลิ่นอะไรอ่ะ
ครับ อืม
หอมอ่ะบ้านหลังไหนทำอะไรมาอย่างเงี้ยครับ
อืม อือ ๆ ๆ
เหมือนย่างหมูหรือว่าทอดหมูวะ
ครับ
กลิ่นหอมมาเลยหรือว่าเราหิวข้าวก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าวันที่เราไม่ได้ฉันข้าวอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ อืม ก็เลยไปทำน้ำจิ้มเลย
แต่ผมบอกว่า มันหอม
อืม
มันมันมันหอมแล้วมันก็คุ้นด้วยครับเหมือนเราเคยได้กลิ่นที่ไหนครับประมาณนี้แต่เราก็คิดไม่ออกว่า
อืม ครับ
มันคือเราเคยได้กลิ่นนี้ที่ไหนผมก็บอกเณรเณรเขาก็มองแบบงงๆนะครับ
อืม อืม
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้กลิ่นนะครับผมก็บอกอ้าว
อือฮึอือ
ทำไมเณรไม่ได้กลิ่นวะผมก็เลยเปิดหน้าต่างออกสองบานเลย
อืม
เณรเขาก็ไม่ได้กลิ่นผมก็บอกว่าหรือว่าผมก็บอกผมก็เลยนึกว่าเณรเขาจะคิดว่าเออหรือว่ากลิ่นศพหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม อือ ๆ ๆ ๆ
ผมก็เลยบอกหัวเราะแล้วก็บอกเณรเลยผมรู้เลยเณรต้องคิดคำนี้แน่ผมก็เลยบอกว่าไม่ใช่ผมบอกเงี้ยมันเป็นกลิ่นอาหารกลิ่นเหมือนหมูทอดหรือหมูย่างเนี่ยครับ
อืมอือ อืมๆ อืม
แล้วคราวนี้พอผมจะตอบว่ากลิ่นกลิ่นเนี้ยคือกลิ่นอะไรแค่นั้นนะครับเหมือนกับปากเรามันลิ้นมันพันกันเหมือนมันติดที่ริมฝีปากแล้วครับที่จะบอกเณรครับว่ามันกลิ่นเหมือนอะไรเหมือนอะไรคราวนี้พอสักพักหนึ่งผมก็เลยจำได้ครับกลิ่นเนี้ยมันเป็นกลิ่นของที่เผาศพอะครับ
อืม อา เกี่ยวมาแล้ว
ที่ที่เราไปตอนกลางวันวันนี้ครับ
อื
ใช่ครับเพราะว่าที่ผมบอกว่ากลิ่นจำได้เพราะว่าตอนที่ผมกำลังยืนยืนดมกลิ่นอยู่อะครับซึ่งมันชวนมาจากหมู่บ้านนะครับ
อ ๆ ๆ ๆ อืม อืม
อยู่ๆมันก็มีลมปึ้งเข้าหน้าผมนะครับแล้วมันเปลี่ยนจากกลิ่นนั้นอะเป็นกลิ่นฟอร์มาลีนนะครับ
อืม
มันเลยทำให้เราคิดถึงว่าไม่ใช่ละเราคิดพอพอคิดถึงกลิ่นฟอร์มาลีนมันทำให้เราคิดถึงคนตาย
อือๆ
พอคิดถึงคนตายมันทำให้เราคิดถึงที่เผาศพวันนี้ครับครั้งนี้ผมก็เลยผมก็เลยเริ่มกลัวแล้วหันมามองที่เณรเณรก็เริ่มออกอาการกลัวแล้วคุมโปงรอผมแล้วผมก็เลยสักพักหนึ่งผมก็เลยได้ยินเสียงเท้าคนนะครับเดินมาจากมุมมืดๆที่ผมเคยได้ยินว่าเสียงอะไรตกอะครับมันมันได้ยินแต่เท้าเดินนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้นดินเหมือนดินที่ผมพูดถึงเนี่ยลักษณะมันเป็นเหมือนดินเหนียวครับแต่ว่ามันมีหินนะครับแล้วทีนี้ผมก็
อืม
แต่ว่าผมก็มองไปตามเสียงอะเสียงอะมันไม่เห็นคนนะครับแต่มันเป็นการเดินด้วยรองเท้าแตะแล้วลากเท้าอะครับ
อืม อือฮึ
แล้วก็เหมือนจะเล็งมาหาเราครับเราก็เลยรีบปิดหน้าต่างแล้วก็แอบมองดูครับว่าอะไรแต่ว่าแล้วครั้งนี้เสียงนั้นก็เดินรอบกุฏิผมนะครับซึ่งเดินรอบตรงส่วนที่ไม่มีปูนนะครับ
อืม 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 ๆ
ประมาณเนี้ยคือกุฏิมันมีปูนอยู่ด้านข้างใช่ไหมขอบของกุฏิครับแต่ว่าเขาจะเดินบนพื้นแล้วก็ลากเท้าไปเรื่อยๆครับลากอยู่งั้นจนเณรเขาก็เริ่มกลัวแล้วดิผมก็เลยบอกว่าเอาเณรทำไงดี
ครับ อืม อื
ผมก็เอาเณรพุทโธพุทโธพุทโธเลยพุทโธ
อๆ ๆ ครับ
จนพุทโธผมจะเป็นทำนองเพลงโลโซไปแล้วครับตอนนั้นผมก็แบบ
อือ ๆ ๆ ๆ
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงมันมันก็กลัวจริงๆผมก็เลยผมก็เลยสวดมนต์แล้วบอกว่าถ้าอยากบอกอะไรกูอ่ะมึงบอกกูในฝันมึงอย่ามาหลอกกูอย่างนี้ผมก็พูดอย่างเงี้ยแล้วผมก็เลยนอนแล้วผมก็รีบคุมโปงจากที่ผมนอนบนเตียงใช่ไหมครับ
อือๆๆ ๆ ๆๆๆ อืม
ผมก็ไปนอนบนใต้เตียงเณรก็ไปนอนใต้เตียงผมด้วยความกลัวครับเพราะว่าเอ่อเตียงผมมันจะติดหน้าต่างผมก็กลัวเขาจะโผล่มาดูตรงหน้าต่างนี่ครับคือเราอาจจะอินกับหนังผีเกินไปเงี้ย
อืม อา ๆ ดูหนังเยอะอืม
ผมก็เลยไปนอนหลบอยู่ที่หน้า
อืม
ใช่ประมาณนี้แล้วคราวนี้ผมก็เลยฝันว่าคนที่มาเดินเนี่ยก็คือคนที่ตายเนี่ยครับเขาบอกว่าเขาเป็นนักศึกษาอาชีวะครับ
อืม ครับ
แล้วเกิดอุบัติเหตุ
อืม
คราวนี้เขาวันนึงเขาเห็นผมมาเขาบอกเงี้ยครับเออเขาก็เลยเขาเขาก็แปลกใจว่าทำไมผมเห็นเขาอย่างเงี้ยครับผมก็ตอนนั้นผมก็ไม่รู้คนที่ยืนที่ห้องน้ำครับที่ผมบอกว่าเห็นยืนที่ห้องน้ำผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเขาเพราะว่าไปงานศพผมก็ไม่ได้ดูศพนะครับผมไม่ได้ดูที่โลงศพนะครับว่าหน้าตาใครอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ประมาณนี้แล้วคราวนี้เออเขาก็บอกว่าเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วคราวนี้เขามีสิ่งหนึ่งที่อยากให้ผมช่วยช่วยเขาได้ไหมผมก็บอกว่าให้ผมช่วยอะไรแล้วผมจะทำยังไงถึงคนที่บ้านจะเชื่อ
อืม
ผมก็บอกเงี้ยเขาก็บอกทุกอย่างนะครับซึ่งเออเขามีรอยเอ่อปานอยู่ตรงไหนอย่างนู้นอย่างนี้ให้ไปบอกพ่อกับแม่เขาแต่พรุ่งนี้จะมีญาติของเขาเป็นคนแก่
อือฮึ ครับ
จะมาที่วัดนี้ซึ่งญาติเขาจะเป็นคนที่หมู่บ้านผมแต่เป็นญาติห่างๆกันนะครับ
อือฮึ
แล้วให้บอกยายคนนี้ให้ไปบอกแม่เขาหน่อยเอ่อถ้าแม่เขาไม่เชื่อก็ให้บอกลักษณะของเขาว่าเขามีปานอยู่ตรงนี้ตรงนี้ครับ
อืม
แล้วก็บอกว่าเขามีของสิ่งหนึ่งที่จะให้แฟนก็คือแหวนทองนะครับเขาเก็บไว้ที่ตู้ตู้เสื้อผ้าแต่เอ่อมันอยู่ข้างบนนะคะแล้วมันยัดอยู่ที่มุมๆหน่อยมันกล่องเล็กๆเขาบอกเงี้ยครับแล้วก็ขอโทษแม่ขอโทษพ่อด้วยที่ไม่เชื่อฟังเนี่ยครับแล้วก็ขับรถเกิดอุบัติเหตุเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงผมก็แล้วเขาก็บอกให้ไปบอกคนโน้นคนนี้คือตอนนั้นก็จำชื่อได้ใช่ไหมครับคือไล่เป็นชื่อคนเลยผมก็อ่านผมก็จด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  จด ตื่นขึ้นแล้ววันนี้ผมก็เลยตอนเช้าผมก็เล่าเล่าแล้วพอจำไปแล้วก็จดจดชื่อจดชื่อ
อืม
มันจะจำได้อยู่แล้วนี้ผมก็เลยเล่าตอนแรกเขาก็เหมือนจะไม่ค่อยเชื่อครับแต่พอผมบอกตำหนิของลูกเขาอะครับซึ่งนั่นหมายว่าพ่อแม่ครับจะรู้ว่าลูกเขามีตำหนิอยู่ตรงนี้ครับ
อืมอืมอืม
แม่ครับจะรู้ซึ่งคนอื่นไม่รู้อะครับ
ครับ
เขาก็เลย เออก็เลยเชื่อว่าเราเจอจริงๆผมบอกเงี้ยแล้วลักษณะของเขาก็คือเดินลากเท้าครับเขาก็บอกใช่ลูกเขาจะชอบใส่รองเท้าแตะแล้วก็เดินลากเท้า
อืมฮึอืมฮึ อืม อืมฮึ
เขาไม่เจ็บขานะครับแต่เขาชอบเดินลากเท้าเงี้ย
อืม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 เดินเหมือนขี้คาดาก
ประมาณนี้ครับเรื่องมันก็ประมาณนี้
อืมฮึอืมฮึ
<laughs> ประมาณนี้ครับแล้วก็ส่วนมันต่อมา เอ่อโยมที่ผมให้เขาไป ไปทำความสะอาดตรงนั้นเขาก็พากันดีใจใหญ่เลยเพราะว่าถูกหวยที่ผมให้ไปสองตัว
อื
เขาก็เลยแบบมาขอบคุณอยากเออให้ไปทำอะไรไหมผมบอกว่าก็
ม
เสร็จแล้วก็ก็ก็คือเสร็จนะครับผมก็เลยบอกเขาอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เรื่องก็ประมาณนี้แหละครับ
อืม โอ้โหพรรษานี้เพลินเลยใช่ไหม
มัน
<laughs>
มันเจอแต่ในพรรษาครับผมก็เลยบอกเอ้ยงั้นผมหยิบเรื่องที่อยู่ในพรรษามาเล่าดีกว่าเพราะว่าหนึ่งพรรษามันก็คือตั้งสามเดือนใช่ไหมครับ
อืมอืม อ่า
แล้ว
แล้วเป็นสามเดือนที่ได้อยู่ที่วัด
ในระยะเวลาสามเดือนเนี่ยเราต้อง
อืม
โห เจอจนแบบ ผมก็ไม่รู้ไงซวยจริงๆอะไรประมาณนี้ครับมันก็อาจจะเป็น
ครับ
กรรมของเราจริงๆนั่นแหละครับที่ต้องมาเจออย่างเงี้ยครับ
อืม ไม่ไม่ไม่มัน
แต่ผมก็คงไม่ได้
มันเป็นเรื่องที่ต้องทำอืม
ไอ้นี่นะครับ แต่ว่าทางญาติผมเขาบอกว่าเออเป็นกรรมของเราแหละชาติที่แล้วอาจจะมีเวรมีกรรมร่วมกันเราถึงได้มามาเจอกับเขาผมก็ครับก็คงคิดอย่างนั้นนะครับผมก็ยังคิดอย่างนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ว่า
อืม
อะไรก็ช่างที่ผมเจอ เอ่อเมื่อวันจันทร์ผมก็เจอนะครับตอนไปเวียนเทียน
ครับ
ประมาณนี้ผมก็ <laughs> อะไรวะเนี้ยเจอที่พระธาตุนาดูนเนี่ยครับ
ครับ อืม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 
ประมาณนี้ แต่ก็ค่อยเล่าคราวหน้าแล้วกัน
ได้เลยได้เลยอันเนี้ยผมเห็นนะในเรื่องราวของคุณคุณหนุ่มเนี่ยก็จะมีเรื่องที่มัน <tsk> ผมก็บอกว่าผมก็บอกนะยืนยันนะว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกแต่มันเป็นเวที่มันจะต้อง ไปเจอและไปต้องไปทำให้กันก็ไม่รู้ว่าใครต้องไปชดใช้อะไรใครอะไรยังไงนะแต่ก็ผมว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวผมจะต้องได้เจอคุณหนุ่มแน่ๆเลยเนี่ย มีความรู้สึก
แต่ผมว่าผมไม่ได้เจอนะครับ
ไอ้ยเดี๋ยวผมไปหาอยู่ไหน
อ้าวผมผมเนี่ยผมจะบอกให้นะครับผมอยากเล่าแต่ผมก็ไม่ได้
จังหวัดอะไร
บอกว่าตัวเองต้องไอ้นี่ไงครับผมแค่เล่าประสบการณ์ที่เราเจอเฉยๆเพื่อ
<laughs> อืมอืมอืม ครับ
เอ่อ อยากให้ทุกคนว่าเออเรื่องแบบนี้มันมีจริงนะ
อืม
คุณจะเชื่อก็ได้แต่คุณไม่เชื่อผมก็ไม่ได้ว่าแต่มันเป็นเรื่องจริงของเราแค่นั้นเองนะครับ
อืม อืม อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็เลยถ่ายทอดความรู้สึกนั้นให้ผู้ฟังได้ฟังเฉยๆ
อืม
ประมาณนี้ครับ
อ่าโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวยังไงถ้ามีเรื่องอีกเดี๋ยวให้น้องจิทักไปนะ
ครับผม โอเคครับครับผมขอบคุณครับ
ได้เลย อ่ะขอบคุณคุณหนุ่มมากๆนะคร
ขอบคุณค่ะคุณหันุ่ม
บ